อันนี้มันคือไม้แคะหูติดกล้องนะ มีไฟ แอล อี ดี ที่ปลายด้วย ทุกคนลองดูดิว่ามันชัดขนาดไหน นี่ตั้งแต่ผมมีไม้แคะหูติดกล้องอันนี้นะ หูนี่สะอาดเลยอ่ะทุกคนดูดิเห็นไหมไม้แคะหูเราอยู่ข้างล่างนะ เราจะสลับให้จอภาพมันแสดงอยู่ด้านบนนี้เรากดตรงนี้เลย นี่เห็นไหมมันทำงานง่ายเลย แล้วเวลาเราขยับซ้ายมันไปขวาเนี่ยเรากดตรงนี้ ขยับซ้ายมันไปซ้าย ขยับขวามันไปขวา เห็นไหมเราทำงานง่ายขึ้นนะ แล้วถ้าเราดูอย่างนี้เราเห็นไม่สะใจนะ กดซูมได้ด้วยเป็นไง ถ่ายเป็นรูปภาพเก็บไว้ได้ แล้วปุ่มสุดท้ายตรงนี้นะ สามารถที่จะบันทึกวิดีโอเก็บไว้ได้ด้วย หูไฟ แอล อี ดี สว่างมากเลย ชัดเจนเลย เอามาแบบว่าเนี่ยเนี่ยเอามาเขี่ยสิวเซียนเนี่ย เนี่ย โอ้โห หลุดออกมาแล้ว โอ้โห มันชัดมากขนาดเห็นในรูขุมขนนี่ชัดเจนเลยนะ เราจะเอาไปทำความสะอาดช่องหู หรือจะเอามาค่อยๆเขี่ยสิวเซียนที่อยู่บริเวณดั้งริมฝีปากเลยนะ ที่มันเล็กๆ มันบีบไม่ได้อะโอ้โห อันนี้สุดยอดเลย มันสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นี่ทุกคน ดึงออกแบบนี้เลย เขามียางรองซิลิโคนแบบนี้ให้ นี่สวมเข้าไป ยางเปื่อยยางเสียหมดอายุแล้วมีมาให้เปลี่ยนอีก ห้า อัน โอ้โห พร้อมเลย ราคา flash sale ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทเอง ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นนะครับ ทุกคนไปโหลดแอปที่ชื่อว่า เอช เอ็น ดี สีแดงๆตัวนี้นะ เห็นไหมให้เรากดปุ่มเปิดตรงนี้ค้างไว้ จนขึ้นไฟสีฟ้าๆกระพริบตรงนี้ แล้วเขาจะมีไฟ แอล อี ดี ติดตรงนี้ ยังไม่พร้อมใช้นะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า เอช เอ็น ดี อี ซี ตรงนี้เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่แอปพลิเคชัน เอช เอ็น ดี อีกทีหนึ่งกล้องพร้อมใช้งานแล้ว ง่ายแค่นี้เลยครับ ใช้งานง่ายและใช้งานโคตรดี ใครอยากได้ผมปักพิกัดตรงนี้ไว้ให้แล้วครับร้อยกว่าบาทจัดเลย